ชาวออฟฟิศสุขุมวิทที่กำลังมองหามื้อเที่ยงแบบด่วนๆ เราขอแนะนำร้าน Hachicken ที่ Emsphere ครับ ร้านชิลนั่งสบายนะครับ สั่งอาหารก็ง่ายมากแค่สแกน คิว อาร์ Code รออาหารแป๊บเดียวได้แล้ว เมนูวันนี้นะครับ Matcha Paitan ราเมงซุปไก่ผสมมัทฉะหน้าตาน่าทานมาก แล้วที่เราถูกใจร้านนี้นะครับก็คือซุปไก่ของเขาเนี่ยเข้มข้นมากแถมไม่เลี่ยนด้วยนะที่สำคัญก็คือไม่เค็มครับ แล้วสำหรับจานนี้นะได้กลิ่นมัทฉะช่วยเพิ่มอรรถรสได้แบบสุดๆ ถ้าคุณกำลังมองหาร้านอาหารกลางวันแบบด่วนๆมาช่วยเติมพลังสำหรับยามบ่ายนะครับต้องที่นี่เลย
Pai Young Channel, oh yeah, yeah.
เที่ยงแล้วทุกคนหิวมากเลยตอนนี้วันนี้นะครับผมจะพาชาวออฟฟิศสุขุมวิทไปหาของอร่อยๆมาเติมพลังกัน เดินขึ้นสกายวอล์กมุ่งหน้าสู่ Emsphere กันเลยทุกคน เราไปหาราเมงอร่อยๆกินกันดีกว่าครับ ร้านที่เราจะไปวันนี้นะครับชื่อว่า Hachicken นะ อ่านให้ดูญี่ปุ่นหน่อย เดินเข้า Emsphere มาแล้วนะครับชั้นที่เชื่อมกับสกายวอล์กนี่แหละ เดินลัดเลาะมาเรื่อยๆเลย ไม่นานนะครับมาฝั่งเดียวกับ เค เอฟ ซี เราก็จะเจอจุดหมายปลายทางของเราวันนี้ครับที่นี่เลยครับร้านโทริ Hachicken Kyoto Ramen ราเมงไก่ชื่อดังจากเกียวโตที่มีซุปไก่เข้มข้นเป็นเอกลักษณ์จริงๆเนี่ยผมมากินร้านนี้หลายรอบแล้วนะครับค่อนข้างชอบเลยนะ เลยคิดว่าเออเอามาแนะนำกันหน่อยดีกว่านะครับเผื่อใครยังไม่เคยลอง ที่ชอบก็เพราะว่าซุปของที่เนี่ยเขาไม่เค็มนะครับสดง่ายที่สำคัญก็คือราคาไม่แรง ที่สาขานี้จะเป็นโซนแบบ open นะครับโต๊ะที่นั่งมีไม่เยอะมากเหมาะสำหรับการมานั่งกินกันประมาณ สามถึงสี่ คน แล้วร้านนี้ก็เป็นร้านฮิตของคนแถวนี้ด้วยนะช่วงมื้อเที่ยงคือคนเยอะมากเดี๋ยวมาลองดูเมนูกันหน่อยนะครับเมนูที่เนี่ยค่อนข้างหลากหลายเลย มีทั้งราเมงซุปไก่แบบต้นตำรับนะครับแต่ถ้าใครอยากได้แบบสดชื่นก็แนะนำเป็นยูสุชิโอะเลย หรือจะเป็นตัวไพตันโชยุนะครับซุปไก่ขาวเข้มข้นสไตล์เกียวโตแท้ๆนอกจากนี้ก็ยังมีจานเครื่องเคียงเมนูข้าวให้เลือกอีกเพียบเลยเผื่อว่ามาแล้วไม่อยากกินเมนูเส้นนะครับก็สามารถเลือกสั่งกันได้ การสั่งอาหารที่นี่ก็ใช้การสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับจากนั้นก็เลือกเมนูสั่งได้ง่ายๆจากมือถือของเราเนี่ยแหละสะดวกรวดเร็วมากๆเลยครับและเมนูที่เราจะเลือกวันนี้นะก็คือ Matcha Paitan ครับเมนูใหม่ที่เพิ่งจะมาเลยคราวก่อนไปกินจากเมนโชมานะประทับใจมากๆพอมาเจอที่นี่ก็เลยขอจัดมาลองบ้างครับในระหว่างที่รออาหารก็แอบไปส่องบรรยากาศในครัวกันนิดนึงนะครับเห็นเชฟทำงานอย่างขมักเขม้นเลย ครัวเขาสะอาดมากๆนะครับเป็นระเบียบดี มายืนดูเขาเตรียมวัตถุดิบขั้นตอนการปรุงแบบนี้นะครับยิ่งหิวกว่าเดิมอีกครับตอนนี้ดูแลเพลินมากๆเลยนะครับเชฟทำงานกันไวมากแถมตอนจัดจานก็คือน่ากินสุดๆนี่ใส่เยอะๆเลยครับเชฟถึงเวลาความอร่อยแล้วครับราเมงของเรามาเสิร์ฟแล้วทุกคนหน้าตาก็คือน่ากินมากๆนะกลิ่นหอมฟุ้งเตะจมูกตั้งแต่มาวางที่โต๊ะเลย แล้วดูควันกุ่นๆลอยขึ้นมาแบบนี้นะครับยิ่งกระตุ้นความหิวแบบสุดๆตัว Matcha Paitan เนี่ยก็จะเป็นราเมงซุปไก่สูตรต้นตำรับของเขานะครับเพียงแต่ว่าเขาจะผสมซอสมัทฉะลงไปด้วย แล้วตัวซุปก็คือกลมกล่อมมากนะครับมีความเข้มข้นของไก่แต่ก็ไม่เลี่ยนเลย แล้วที่สำคัญก็คือไม่เค็มฟินเหมือนเดิม แต่ก็มีจุดที่น่าเสียดายสำหรับเมนูนี้นิดหน่อยนะครับก็คือตัวกลิ่นของมัทฉะเนี่ยมันค่อนข้างอ่อนนะ แล้วก็ตัวรสอูมามิอะครับอาจจะออกมาไม่ชัดเหมือนการใช้ผงมัทฉะผสมลงไปในซุปต รงๆ แต่ตัวเนื้อไก่เนี่ยยังนุ่มชุ่มฉ่ำเหมือนเดิมนะครับ เส้นก็ลวกมากำลังดีเลย มีความหนึบเล็กๆนะครับ ทานเพลินมากสำหรับใครที่อยากมาลองเมนูนี้นะครับ ทางร้านบอกว่าสามารถแวะมาชิมกันได้จนถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า กันเลย ใครที่ชอบราเมงซุปไก่หรืออยากจะลองอะไรใหม่ๆนะครับผมขอแนะนำร้านโทริ Hachicken เลย เขามีหลายสาขานะครับออฟฟิศไม่ได้อยู่แถวสุขุมวิทก็หาชิมได้ ราคาไม่แรงอาหารออกไว คนที่มีเวลาพักเที่ยงน้อยๆก็สามารถแวะมาได้ โดยรวมแล้วถือว่าประทับใจมากๆนะครับ ทั้งบรรยากาศร้านบริการที่สำคัญก็คือรสชาติของราเมงอร่อยแล้วก็มีเอกลักษณ์จริงๆ ตามมาลองกันได้นะ แล้วถ้าชอบคลิปรีวิวสไตล์ Pai Young Channel แล้วแล้วก็นะครับ สามารถสนับสนุนเรากันได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเรากันได้นะครับ เอาละวันนี้ขอตัวกลับออฟฟิศไปสู้งานช่วงบ่ายกันก่อนดีกว่า บายจ้า
過ごした日々の中、何気ない時がきらめく。いつか遠く離れても。